สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้องลอตโต้ วี ไอ พี ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ โปรแกรมสามารถใช้ได้กับทุกแบบเลยไม่ว่าไทยนอกหุ้นนิเคอินะ สูตรคือร้อยบนบวกสิบล่าง ซึ่งในโปรแกรมเข้าหลายสูตรเลยแอดก็เลยเลือกสูตรนี้มาเพราะว่าเป็นเล่นปักหน่วยล่าง ปักหน่วยล่างคือกดล่างรูดหลัง ข้อดีของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ ถ้าเลขออกเบิ้ลอย่างเช่นรอบที่สิบเก้าเนี้ยเลขออกเบิ้ลเราก็จะได้นะคะ ถ้าเล่นแบบปักหรือรูดเนาะสูตรนี้เล่นปักหน่วยล่างนะ สูตรคือร้อยบนบวกสิบล่างสำหรับคนที่มีโปรแกรมแล้วรอบที่ยี่สิบเอ็ดเอา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาห้าตัวนี้ไปเล่นปักหน่วยล่าง กดล่างรูดหลังจะอยู่ที่ห้าสิบตัว ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนห้าสิบบาทนะ เข้ายาวๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบนะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะคะ ลองคำนวณดูนะ รอบที่ยี่สิบเอารอบที่สิบเก้ามาคำนวณร้อยบนก็คือเจ็ดบวกหลักสิบล่าง หลักสิบล่างก็คือห้า เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือสองมานะเพิ่มให้ได้ห้าตัวนะคะ ได้สอง สาม สี่ ห้า หก รอบที่ยี่สิบออกหก แปด เจ็ด แปด สาม ปักหน่วยล่างสามเข้านะคะ รอบที่ยี่สิบเอ็ดเอารอบที่ยี่สิบมาคำนวณร้อยบนก็คือหกบวกหลักสิบล่าง หลักสิบล่างก็คือแปด หกบวกแปดได้สิบสี่ เอาแค่หลักหน่วยก็คือสี่มานับเพิ่มให้ได้ห้าตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ทีนี้เราสามารถตัดลดต้นทุนได้ เราจะเช็คสามรอบอย่างเช่น รอบที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เราจะลงทุนรอบที่ยี่สิบเนาะ ปักหน่วยล่างก็คือเจ็ด เจ็ดเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่สิบแปด ปักหน่วยล่างคือสาม สามเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่สิบเก้า ปักหน่วยล่างคือห้า ห้าเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้เราเช็คมาสามรอบตำแหน่งไหนไม่เข้า เราจะตัดตำแหน่งนั้นนะคะ ก็จะมีตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่ห้าไม่เข้านะคะ ก็จะเหลืออยู่ ก็จะเหลืออยู่สามตำแหน่งคือเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เอาไปเล่นปักหน่วยล่างนะ รอบที่ยี่สิบ ก็ออกแปดสาม ออกสามนะคะ สามเข้าเราก็ได้ แปลว่าเราใช้ทุนแค่สามสิบบาทนะ ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเท่ากับเก้าสิบ บางครั้งก็เก้าสิบสองเนาะ เก้าสิบลบสามสิบ กำไรหกสิบบาทเลยนะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ